คุณลักษณะของพระเจ้ามหาวิชิตราช8อย่าง พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงประกอบด้วยคุณลักษณะ8อย่างคือ 1. ทรงมีพระชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายพระชนกและฝ่ายพระชนนี คือถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล 2. ทรงมีพระรูปงดงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีพระชวีวันผุดผ่องยิ่งนักดุจพรหม มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก 3. ทรงเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มท้องพระคลัง 4. ทรงมีกองทหารที่เข้มแข็ง ประกอบด้วยกองทัพสี่เหล่า อยู่ในระเบียบวินัย คอยรับพระบัญชา มีพระบรมเดชานุภาพดังจะเผาผลาญข้าศึกได้ด้วยพระราชอิสริยยศ 5. ทรงมีพระราชศรัทธา ทรงเป็นทายก ทรงเป็นทานบดี มิได้ทรงปิดประตู ทรงเป็นดุจโรงทานของสมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทาง วณิพก และยาจก ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอยู่เนืองๆ 6. ทรงรู้เรื่องราวที่ได้ถ่ายทอดสืบต่อกันมานั้นๆไว้มาก 7. ทรงทราบความหมายแห่งภาษิตที่ได้ทรงศึกษานั้นว่า นี่คือจุดมุ่งหมายแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ 8. ทรงเป็นบัณฑิตมีพระปรีชาสามารถดำริเรื่องราวในอดีต อนาคต และปัจจุบันได้ พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงประกอบด้วยคุณลักษณะ8อย่างดังกล่าวนี้ ซึ่งถือเป็นองค์ประกอบแห่งญาณนั้นโดยแท้ คุณลักษณะของพราหมณ์ปุโรหิต4อย่าง พราหมณ์ปุโรหิตประกอบด้วยคุณลักษณะ4อย่างคือ 1. เป็นผู้มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายบิดาและฝ่ายมารดา ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล 2. เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมน รู้จบไตรเพทพร้อมทั้ง นิคันธุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ เข้าใจตัวบทและไวยากรณ์ ชำนาญโลกายตศาสตร์ และลักษณะมหาบุรุษ 3. เป็นผู้มีศีล มีศีลที่เจริญ ประกอบด้วยศีลที่เจริญ 4. เป็นบัณฑิต มีปัญญาเฉียบแหลม ระดับที่หนึ่งหรือที่สองในบรรดาพราหมณ์ผู้รับการบูชา พราหมณ์ปุโรหิตประกอบด้วยคุณลักษณะสี่อย่างดังกล่าวนี้ ซึ่งถือเป็นองค์ประกอบแห่งยัญนั้นโดยแท้ ยันพิธีสามประการ ลำดับนั้นพราหมณ์ปุโรหิตแสดงยันพิธีสามประการ ถวายแด่พระเจ้ามหาวิชิตราชก่อนจะทรงบูชายันว่า 1. เมื่อพระองค์ปรารถนาจะทรงบูชามหายันก็ไม่ควรทำความเดือดร้อนพระทัย กองโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่ของเราจะสิ้นเปลือง 2. เมื่อพระองค์กำลังบูชามหายันอยู่ก็ไม่ควรทำความเดือดร้อนพระทัยว่า กองโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่ของเรากำลังสิ้นเปลืองไป 3. เมื่อพระองค์ทรงบูชามหายันแล้ว ก็ไม่ควรทำความเดือดร้อนพระทัยว่า กองโภคสมบัติอันยิ่งใหญ่ของเราได้สิ้นเปลืองไปแล้ว พราหมณ์ปุโรหิตแสดงยันพิธีสามประการดังกล่าวนี้ ถวายแด่ พระเจ้ามหาวิชิตราชก่อนจะทรงบูชายัน พราหมณ์ปุโรหิตกราบทูลถวายคำแนะนำ10 อย่างก่อนจะทรงบูชายัน ลำดับนั้น พราหมณ์ปุโรหิตขจัดความเดือดร้อนพระทัยของพระเจ้ามหาวิชิตราช เพราะผู้รับทานด้วยอาการ10 อย่างก่อนจะทรงบูชายัน คือ 1. ทั้งพวกที่ฆ่าสัตว์ ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ จักพากันมาสู่พิธีบูชายันของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่ฆ่าสัตว์จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 2. ทั้งพวกที่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้เท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 3. ทั้งพวกที่ประพฤติผิดในกาม ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่ประพฤติผิดในกาม จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาด จากการประพฤติผิดในกามเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาคทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 4. ทั้งพวกที่กล่าวคำเท็จ ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำเท็จ จักพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่กล่าวคำเท็จจะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำเท็จเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 5. ทั้งพวกที่กล่าวคำส่อเสียด ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำส่อเสียด จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่กล่าวคำส่อเสียดจะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำส่อเสียดเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 6. ทั้งพวกที่กล่าวคำหยาบ ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ จักพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่กล่าวคำหยาบ จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาด จากการกล่าวคำหยาบเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 7. ทั้งพวกที่กล่าวคำเพ้อเจ้อ ทั้งพวกที่เว้นขาดจากการกล่าวคำเพ้อเจ้อ จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่กล่าวคำเพ้อเจ้อ จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เว้นขาด จากการกล่าวคำเพ้อเจ้อเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 8. ทั้งพวกที่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา ทั้งพวกที่ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่ไม่เพ่งเล็ง อยากได้ของเขาเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 9. ทั้งพวกที่มีจิตพยาบาท ทั้งพวกที่ไม่มีจิตพยาบาท จะพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่มีจิตพยาบาท จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่ไม่มีจิตพยาบาทเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 10. ทั้งพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทั้งพวกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จักพากันมาสู่พิธีบูชายัญของพระองค์ บรรดาชนสองพวกนั้น พวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จะได้รับผลกรรมของเขาเอง ขอพระองค์ทรงเจาะจงเฉพาะพวกที่เป็นสัมมาทิฏฐิเท่านั้น แล้วทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด พราหมณ์ปุโรหิตขจัดความเดือดร้อนพระทัยของพระเจ้ามหาวิชิตราช เพราะผู้รับทาน ด้วยอาการ10อย่างนี้ ก่อนจะทรงบูชายัญพระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชายัญด้วยอาการ16อย่าง ต่อมาพราหมณ์ปุโรหิตได้กราบทูลชี้แจงให้เห็นชัด ชักชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าพระทัยของพระเจ้ามหาวิชิตราช ผู้จะทรงบูชามหายันให้อาจหาญ แกล้วกล้า ปลอบชโลมพระทัยให้สดชื่นร่าเริงด้วยอาการ16อย่าง คือ 1. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยไม่รับสั่งให้เชิญเจ้าผู้ครองเมืองที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบทมาปรึกษา ทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นเป็นส่วนพระองค์ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ได้รับสั่งให้เชิญเจ้าผู้ครองเมือง ที่อยู่ในนิคมและที่อยู่ในชนบทมาปรึกษาแล้ว โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 2. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยไม่รับสั่งให้เชิญอมาตย์ ราชบริพารที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบทมาปรึกษา ทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นเป็นส่วนพระองค์ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ได้รับสั่งให้เชิญมหาอมาตย์ราชบริพาร ที่อยู่ในนิคม และที่อยู่ในชนบทมาปรึกษาแล้ว โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 3. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยไม่รับสั่งให้เชิญพราหมณ์มหาศาล ที่อยู่ในนิคม และที่อยู่ในชนบทมาปรึกษา ทรงบูชามหายันเห็นปานนั้น เป็นส่วนพระองค์ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ได้รับสั่งให้เชิญพราหมณ์มหาศาล ที่อยู่ในนิคมและที่อยู่ในชนบทมาปรึกษาแล้ว โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 4. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราช ทรงบูชามหายัน โดยไม่รับสั่งให้เชิญคหบดีผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคม และที่อยู่ในชนบทมาปรึกษา ทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นเป็นส่วนพระองค์ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ได้รับสั่งให้เชิญคหบดี ผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบทมาปรึกษาแล้ว โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 5. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงเป็นกษัตริย์ ผู้มีพระราชกำเนิดดีทั้งฝ่ายพระชนกและฝ่ายพระชนนี ไม่ทรงถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ เป็นผู้ที่จะถูกคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูลว่า ถึงกระนั้น ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายพระชนก และฝ่ายพระชนนี ทรงถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 6. เมื่อพระองค์กำลังบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์มีพระรูปไม่งดงาม ไม่น่าดู ไม่น่าเลื่อมใส พระชวีวันไม่ผุดผ่องดุจพรหม ไม่มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นไม่ยากเลย ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์มีพระรูปงดงาม น่าดู น่าเลื่อมใส มีพระชวีวันผุดผ่องยิ่งนัก ดุจพรหม มีพระวรกายดุจพรหม โอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 7. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มท้องพระคลัง ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มท้องพระคลัง โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 8. เมื่อพระองค์กำลังบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงมีกองทหาร ที่เข้มแข็งประกอบด้วยกองทัพสี่เหล่า อยู่ในระเบียบวินัย คอยรับพระบัญชา ไม่ทรงมีพระบรมเดชานุภาพ ดังว่าจะเผาผลาญข้าศึกได้ด้วยพระราชอิสริยยศ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงมีกองทหารที่เข้มแข็ง ประกอบด้วยกองทัพสี่เหล่า อยู่ในระเบียบวินัย คอยรับพระบัญชา ทรงมีพระบรมเดชานุภาพ ดังว่าจะเผาผลาญข้าศึกได้ด้วยพระราชอิสริยยศ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 9. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงมีพระราชศรัทธา ไม่ทรงเป็นทายก ไม่ทรงเป็นทานบดี ทรงปิดประตูไว้ ไม่ทรงเป็นดุจโรงทานของสมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทางวณิพก และยาจก ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธา ทรงเป็นทายก ทรงเป็นทานบดี มิได้ทรงปิดประตู ทรงเป็นดุจโรงทานของสมณพราหมณ์ คนกำพร้า คนเดินทาง วณิพก และยาจก ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอยู่เนืองๆ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชาทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 10. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงรู้เรื่องราวที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมานั้นๆไว้มาก ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงรู้เรื่องราวที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมานั้นๆไว้มาก โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใสในภายในเถิด 11. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงทราบความหมายแห่งภาษิต ที่ได้ทรงศึกษานั้นว่า นี่คือจุดหมายแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงทราบความหมายแห่งภาษิตที่ได้ทรงศึกษานั้นว่า นี่คือจุดหมายแห่งภาษิตนี้ ภาษิตนี้ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 12. เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน โดยที่พระองค์ไม่ทรงเป็นบัณฑิต ไม่ทรงเฉียบแหลม ไม่ทรงมีพระปรีชาสามารถ ไม่สามารถจะทรงดำริอัฏฐะที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบันได้ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นบัณฑิตเฉียบแหลม ทรงมีพระปรีชาสามารถ ทรงสามารถที่จะดำริ อัฏฐะที่เป็นอดีต อนาคตและปัจจุบันได้ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 13 เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน แต่พราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์ ไม่ใช่ผู้มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายบิดา และฝ่ายมารดา ไม่ใช่ผู้ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ เป็นผู้ที่ถูกคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้มีชาติกำเนิดดี ทั้งฝ่ายบิดา และฝ่ายมารดา ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดี ตลอดเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครคัดค้านตำหนิได้เพราะอ้างถึงชาติตระกูล โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด 14 เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน แต่พราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์ไม่ใช่ผู้คงแก่เรียน ไม่ทรงจำมน ไม่รู้จบไตรเพท พร้อมทั้ง นิคันทุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ผู้รู้ตัวบทและไวยากรณ์ ไม่ใช่ผู้ชำนาญ โลกายตศาสตร์ และลักษณะมหาบุรุษ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้น แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมนรู้จบไตรเพท พร้อมทั้ง นิคันทุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ รู้ตัวบทและไวยากรณ์ ชำนาญโลกายตศาสตร์ และลักษณะมหาบุรุษ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด